สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผม วันนี้ผมสิมาให้ความรู้เนาะ กะ ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะมาเบิ่งปัญหาไกลๆก่อนเป็นหยังนะครับเนาะเบิ่ง เห็นบ่ ใบเขานี่เหมือนแบบใบเขียวอยู่แต่บ่สดคักแบบเหมือนยอดจะแทงหรือว่าจะบ่แทงอิหยังเนาะแต่ว่าการบำรุงทั้งขี้ไก่ทั้งปุ๋ยเคมีก็ให้ ครบนะครับแล้วก็บัดนี้ อ่าปิดกันเปรียบเทียบกับเมื่อกี้เบิ่งทางล่างเนาะอันนี้สิสดสดชื่นก่อนนะครับเห็นบ่ นะครับผมซึ่งผมจะบอกเลยว่านะครับผม ปัญหานี้นะครับก็คือขังถึงมันปรุงยอดแล้วก็ใบมันหลายเนาะบัดที่นี่นะครับมาเบิ่งตอนะครับนี่เห็นบ่ สภาพตอตอดีอยู่แต่ว่าตอเขาน้อยนะครับน้อยก็กิ่งพันธุ์ดีเนาะ นี่ก็คือปัญหานะครับ ขันทาบกิ่งแล้ว ตอ อ่าที่เขาใส่นี่น้อยก็ตอพันธุ์ดีนี่น้อยก็กิ่งพันธุ์ดีนี่จะเฮ็ดให้เขาดูดสารอาหารขึ้นมาว่าท่านนะครับเวลาแดดออกสิเขาจะคายน้ำไหลนะครับจะเฮ็ดให้ใบนี่บ่สดใบนี่เหี่ยวถึงแม้เขาสิให้น้ำตลอดอ่าทุกๆสลับวันเป็นวันหรือว่าแล้วแต่ช่วงที่เขาให้น้ำเนาะให้น้ำที่เพียงพอเนาะแต่ว่าใบเขายังบ่สดชื่นแบบเหมือนบ่ได้อาหารเต็มที่เหมือนบ่ได้น้ำเต็มที่เนาะนั่นก็คือนะครับ แก้ปัญหาโดยการลิใบแก้ออกนะครับเห็นบ่ นี่เนาะนี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อ่าพอเขาสมานกันดีนะครับปัญหานี้ก็จะเมื่อไปเพราะว่าก็จะเจอช่วงแรกนะครับก็คือพยายามให้น้ำให้เพียงพอนะครับผมวันนี้ก็เอาปัญหาและกับความรู้อ่ามาฝากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ จังซี่